อันนี้แขวนนี่คืออะไรเนี่ย
อาจารย์
พระหรือพระเหรออย่างนี้ก็ไม่เรียกพระหรอก
เรียกอะไร
พระ ใหญ่ พระอาจารย์อะไรอ่ะ
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มแห่งวัดเขาอีโต้ขว้างเป็ด นี่หลวงปู่เข็มนับถือมาก หลวงปู่เข็มโอ้โหพูดแล้วขนลุก
หนาว
ปวดขี้ พุทธคุณนี่ตอนที่ท่านยังไม่มรณภาพหลวงปู่เข็มต้องการแสดงอภินิหารต่อหน้าศิษยานุศิษย์ประมาณ 30,000 กว่าคน
ทำไงบ้างอ่ะ
กองไฟถ่านแดงๆยาวประมาณ8 เมตร
8 เมตร
หลวงปู่เข็มยกมือขึ้นมาพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
เป็นไง
กองไฟยาวประมาณ12 เมตร
เมื่อกี้บอก8เมื่อกี้บอก8 เมตร
กี่เมตร
8 เมตร
มันลาม
อ๋อมันลาม อ๋อ
กองไฟยาวประมาณ15 เมตรเนี่ยพูดไปก็
โอ้ยยาวไปใหญ่เลยอันนี้รีบเล่าเร็วจะไม่สาราวัดซะ
กองไฟยาวประมาณ15 เมตรหลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟ
เฮ้ยพระนะหลวงปู่เข็มอ่ะ ไฟแดงๆเลยนะก้าวเดินกองไฟ
หลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไร
เฮ้ย
ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้ตะบง หลังจากนั้นหลวงปู่เข็ม หงิกอยู่อย่างนี้ ใครเห็นก็ว่าตาย
โอ้ไม่ตาย
ตายนี่ เหลือแต่กระดูกเชิงกรานเท่านั้นที่ยังไม่ไหม้
อ๋อเหรอ
หลานชาย ไปนำเที่ยวกับเพื่อน
แสดงว่าองค์นี้ได้สร้างมาจาก
กระดูกหลวงปู่เข็ม
โอ้ยังนับถืออีกเหรอเนี่ย
โอ้ อาจารย์เลย หลานชาย
หลานชาย
ไปนำเที่ยวกับเพื่อนไปทางเรือไปกัน50 กว่าคนเรือล่ม
เรือล่มตายกันหมด
ตายหมด
หลานน่ะ
จมคนแรก
จมเพราะว่ายน้ำไม่เป็น
พระองค์ขนาดนี้มึงลอยได้เหรอ
อันนี้ มาเลย
รู้จักเจ๊สีไหม
เจ๊สีอยู่ไหนนะ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี
ผมยาวๆ
ผมสั้น
ราชบุรีเจ๊สีใช่ป่ะ
ขายส้ม
ขายส้มเมื่อก่อนแกขายทุเรียน
ไม่ใช่เมื่อก่อนขายเงาะ มั่วแล้วเนี่ย
ไหนมึงให้กูถูกสักอันก็ไม่ได้เนอะ มึงก็มีทุเรียนแจกทั้งลูกให้กูถูกมึงดิ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอ
เจ๊สีเนี่ยแม่ไม้
ไม่มีผัว
โอ้ย ก็ให้กูสักอันดิ แกชอบขี่จักรยาน
ขี่มอเตอร์ไซค์
เจ๊สีว่าเราต่อ
เจ๊สีขายส้มอยู่ข้างหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี เป็นฤทธิ์สีดวงทวารหนักหนักประมาณ4 กิโลกรัม
4 กิโลกรัมนี่เดินจะเดินอย่างนี้เลยเนี่ยเดิน
โอ้โห ไปไหนมาไหนเดินอย่างนี้ลุกก็โอยปวดก็โอยนั่งก็โอย
แล้วทำยังไงอะ
มาหาผม
เป็นไงเจ๊สี
กองไฟประมาณ8 เมตร